สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAKORNDAN Channel นะฮะ ผมดีใจมากๆนะฮะที่ทุกท่านเข้ามาชมวิดีโอคลิปนี้ของผมนะครับ นะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะเรามาดูนะครับ ตัดลำมันสำปะหลังกันแล้วกันนะฮะ อ่าโดยใช้นะครับ เครื่องนะฮะ พี ที โอ นั่นเองนะครับอืมด้านหลังนะฮะ ใส่ยันม่านะฮะขนาดห้าสิบแรงม้าครับห้าสิบหนึ่งแรงม้านะฮะ เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ ครับ คันเดิมนะฮะ หลักการก็จะประมาณนี้ครับ จะเป็นใบตัดนะฮะ อันนี้ มันค่อนข้าง เล็กครับต้นเล็กครับอ่าหนี หนีฝนนะฮะผู้หนีฝนนะครับได้ประมาณ เจ็ดแปด เดือนครับมันสำปะหลังนะโอ้โห อันนี้ราคานะฮะ ราคาตกอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทครับ อ่าสำหรับ เครื่องตัดลำมันนะฮะจากด้านหลังครับ แต่ว่าร่องแรกเราอ่า เสียสละครับเป็น วนไปวนมานะฮะ อ่าร่องแรก เราจะ ผ่าไปเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ มีพื้นที่ในการ ตัดลำจากด้านขวานะครับ เวียนทีละร่องนะฮะ ร่องด้านข้างนะครับ นี่นะฮะใช้โรตารี่นะครับเกียร์สองนะครับ ความเร็วรถก็เกียร์สองครับแต่ว่า ไม่เร่งรีบครับเพราะว่ากลัวหินนะฮะ กลัวพวกโดนหินโดนนั่นไม้นะฮะ อันตรายครับ เป็นใบมีดเลยนะเบน ต้องคอยดูเรื่อยๆครับ กระเด็นมาถึงนี่เลยนะฮะ น่าจะสิบเมตรได้ครับ รัศมีในการกระเด็นนะฮะ รับจ้างก็ ไร่ละ สองร้อยบาทครับ แต่ว่า ลำจะใหญ่กว่านี้นะฮะ อันนี้ ลำเล็กมากครับ ตั้งราคาอยู่ที่สองร้อยบาทนะฮะ เพราะว่า ใช้โรตารี่นะฮะแล้วก็ราคาน้ำมันค่อนข้างขึ้นด้วยนะครับ นี่ฮะณตอนนี้ช่วงเช้าครับอืมระวังก้อนหินนะ ทำยากครับก้อนหินเยอะ นะครับโดยใช้ สายพานนะครับ แล้วก็ต่อไปที่ใบพัดเลยนะฮะ ไม่มีเกียร์ทดนะครับ ราคา แปดพัน บาทครับ แปดพันห้าร้อย บาทครับ ก็อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากครับหนักน่าจะไม่เกินสามสิบกิโลนะครับ เดี๋ยวกลับมานะฮะเดี๋ยวผมจะลอง บอกโซเฟอร์จอดถ่ายให้ดูกันแล้วกันนะครับว่า หลักการทำงานเป็นยังไงบ้างนะฮะ โอ้โหผมไม่กล้าเดินตามนะครับ <laughs> อันนี้ได้ซูมเอานะ เดินตามกลัวลูกหลงครับ หินเยอะครับช่วงนี้ นะฮะพื้นที่ก็ประมาณน่าจะเหลือจากสองไร่ได้ครับ อ่าเดี๋ยวขากลับมากลับลงมาครับเดี๋ยวผมจะบอกโชเฟอร์จอดก็ถ่ายให้ดูกันแล้วกัน เอ่อ มันเจ็ดเดือนเองครับที่จริงแล้วปกติใช้คนตัดนะครับ แต่ว่าผมมองดูนะครับราคาคนงานค่อนข้างจะ สูงแล้วก็ คนงานหายากมากเลยครับ ก็เลยต้องหาวิธีใช้เครื่องทุ่นแรงกันแล้วกันนะ ก็โอเคครับ ที่จริงแล้วถ้าวันหนึ่งได้เป็นถ้ามีมันให้ตัด ตัดวันหนึ่งนะฮะ ได้ไม่ต่ำกว่าสามสิบสี่สิบไร่ครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองจอดดูนะ เดี๋ยวผมจอดก่อนนะ นะฮะ วัสดุก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้เป็น ใบมีดครับ ใบมีดแล้วก็ เป็นมูเล่ฮะ หน้าแปดครับ อันนี้หน้าแปด อันนั้นหน้าเล็กมาฮะ เป็นยอยโรตารี่ครับ ต่อตรงเลยนะฮะเนี่ย ไม่มีเกียร์อะไรเลย ประมาณนี้ฮะแค่นี้ฮะราคา แปดพันห้าร้อย บาทครับอันนี้สั่งซื้อจากนครสวรรค์นะฮะ นะครับก็เป็นสายพานนะครับ โยงไป ใบ อ่า ใบมีดครับแค่นี้ฮะ น่าจะไม่ถึง สามพัน นะผมว่าถ้าที่จริงแล้วนะ สามสี่พันได้ครับ ก็ค่า ส่งด้วยฮะ ก็จะประมาณนี้ครับ ระยะตัดเอานะฮะ อ่าระยะกะ อันนี้ก็ตัดทิ้งเลยนะครับ สับ สับใบเดียวครับ สับด้านเดียวโอ้โห มากันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเคครับก็ การ ทำงานของเครื่องก็โอเคครับถือว่าใช้งานได้นะฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ถ้าตรงไหนมีตอก็เว้นนะฮะ ก็ใช้คนในการตัดเอาก็ไม่ ยากนักครับ อ่าราคาตั้งที่อยู่ที่ไร่ละสองร้อยบาทนะฮะ ราคาคนก็เหมือนกันนะฮะถ้าคนเหมาก็ไร่ละ สองร้อยบาทถึงสามร้อยครับแล้วแต่ พื้นที่ครับ อ่าโอเคครับยังไงนะฮะคลิปนี้นะฮะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะฮะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะฮะผมต้องลาจากพี่น้องไม่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะฮะผมต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ